อยู่กันที่บูธโตโยต้าแล้วนะคะ ตอนนี้มีคันหนึ่งรู้สึกสะดุดตาสะดุดใจ สะดุดทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะ เพราะสี
มันล้ำมันสวยมันดูแบบโอ้ยทั้งสีและรูปลักษณ์เอ
ใช่นี่จริงๆเขามีการแปะสติกเกอร์เป็นลายเห็นไหมเห็นเห็นเรื่องของเชื้อเพลิงด้วยนะการทำงานของเครื่องยนต์เห็นป่ะ
อ จริงปะเนี่ย
จริงนี่ไง
นี่ไม่ได้สังเกตนึกว่าเป็นสีความสวยงามเฉยๆ แต่ว่าไม่ใช่
ใช่นี่ไงเป็นลูกสูบเห็นป่ะลูกสูบลูกการจุดระเบิดเห็นป่ะ
เอ๊ะแล้วนี่คือรถอะไรยังไงพี่หนิงเล่า
มันคือ Toyota Corolla Cross Hydrogen Concept
อ่าอ่า
อ่านี่เขาเรื่องของลดการลดโลกร้อนเรื่องของใช้การใช้พลังงานนะครับก็
อ่ะ
เป็นการพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นอีกทางเลือกของเครื่องยนต์นะครับ
เอ๊ะพี่หนิงแล้วจริงๆแล้วคันนี้เขาขายในบ้านเราแล้วหรือยังคะ
อ่าถ้า ถ้าเป็นคันนี้นะไฮโดรเจนเนี่ยยังไม่มี
อ่า
ชื่อก็บอกอยู่เป็นคอนเซปต์อันนี้เป็นมันเป็นรถต้นแบบที่เอามา
เออ
ให้เห็นถึงอนาคตข้างหน้าใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเป็น
ให้ดูก่อนให้ดูก่อนอ่า
Toyota Cross Body ธรรมดาปกติมีขาย
รถที่เห็นอยู่ด้านหลังเราพี่หนิงคุ้น
ก็เราไปเจอกันมาแล้ว
อ่ะนะคุ้นเลยเหมือนรู้จัก
ใช่ ใช่เราไปเจอกันที่ Toyota Alive บางนามาแล้วนะครับในงาน Carbon Neutral นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแท็กซี่ไทย
อืม อืมที่ที่
เอ้ย เป็นแท็กซี่ที่แท็กซี่ไทยอ่ะสีเออสีแท็กซี่ไทยแหละแต่เป็นเชื้อเพลิงที่จะเป็น
อ่า
แอล พี จี กับตัว ไฮบริดเครื่องยนต์
ทำงานร่วมกัน
เครื่องยนต์ไฮบริดใช่ทำงานร่วมกัน
อ่า
อ่า
แท็กซี่รักโลกที่เราว่ากันจำได้ป่ะ
ถูกต้องที่เราเห็นแล้วมีมีบันไดสไลด์ให้ผู้ผู้ใช้วีลแชร์ด้วยอ่ะ
อ่า เดี๋ยวนะคุณแล้วคันถัดไปคือ
คันถัดไปเป็น Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ชื่อเขาชื่อว่า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้
อ่า
เราเคยมาเยี่ยมชมคันนี้แล้วนะครับในหลายๆงาน
คำว่ามีเงินซื้อไม่ได้นี่ต้องบอกเหตุผลนะเหตุผลอีกทีนึงเพราะอะไรคะ
เขาปิดเขาปิดยอดรับจองไปแล้วครับเพราะว่าเพราะว่า
อ่า
ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับคันคันใหญ่ก็จริงนะแต่ด้วยเรื่องของดีไซน์จะเห็นว่าเส้นสายเขาจะมีความคมๆเพื่อให้แบบ
อ่า
ตัวรถมีความสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ
ดูหล่อดูหล่อ
ใช่ใช่
เอาจริงๆนะด้วยความที่แบบคันใหญ่แล้วก็ดูหล่อดูดีขนาดนี้มากๆอยากรู้ราคาแล้วล่ะว่าแพงไหมแต่เข้าใจว่าจองไม่ได้
ใช่เข้าใจฮะนี่ฮะนี่คือราคาเขา
อ่า
หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันบาทนะครับ
เด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนั้น
แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าปิดรับจองไปแล้วเพราะว่า
อืมน่าเสียดายอ่ะ
นิยมมาก ล้นหลามล้นหลาม
น้องก็อยากได้บ้าง พี่ชายคันนี้
ครับ
จากที่เห็นแล้วรู้สึกคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินเหมือนเคยได้ยิน
คันนี้เป็น Toyota Prius ครับเป็น Prius Generation ที่ห้าครับซึ่ง อันนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะมาขายในบ้านเรานะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวโชว์นำเข้ามาจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Prius คือเคยมีแล้วนี่ในบ้านเราถูกต้องไหม
เคยมีแล้วในบ้านเราครับใช่
แล้วคือกำลังจะกลับมาใหม่
กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะถูกใจไม่น้อยมาดูเส้นสายคือเฉี่ยวมากแล้วก็
อ๋อ
ตัวที่ญี่ปุ่นน่ะตัวในตลาดโลกเขาจะมีทั้งเครื่อง
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย เครื่องสองพัน
อ่า
ไฮบริดแล้วก็ สองพัน Plug in Hybrid ด้วย
เหมือนอันนี้เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มอย่างเสียงดูก่อน
เอามายั่วก่อน
อ่าว่าจะ
เอามาให้ดูยั่วๆก่อน
ว่าคิดว่าผลตอบรับเป็นไงแล้วชายคิดว่าเป็นไงอ่ะถ้าสมมติเข้ามาจริง
ใช่ น่าจะดีนะน่าจะดีน่าจะดีเพราะว่า
ถูกป่ะหนูก็คิดอย่างนั้น
ช่วงนี้เป็นกระแสอยู่เหมือนกันทั้งรถรถที่เป็นไฮบริดรถรักโลกทั้งหลายประหยัดน้ำมันเนี่ย
อืม ถูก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 
ใช่ใช่
รถกระบะ
คันนี้เราก็ไปเจอกันแล้วที่งาน Carbon Neutral เช่นกันนะครับคันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเนี่ยมาจากตัวที่เป็น
อ่า
Hilux Revo นะครับแต่ว่าเขามาพัฒนาใหม่คันนี้ไม่มีเครื่องนะ
จริงเหรอ
คันนี้เป็นไฟฟ้าล้วนครับเป็นแบตเตอรี่ครับ
ว้าว
อ่าใช้ไฟฟ้าล้วนครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าครับซึ่งวันนั้นลองขับแล้วบอกว่า
จึง
จี๊ดมาก
จีจ้าเหรอ
ใช่ออกตัวนี่คือปี๊ดมาก
บืนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ขับดีนะขับดีแต่ว่ายังอยู่ของขั้นตอนการพัฒนาอยู่นะครับก็ น่าจะอีกสัก ระยะ ใหญ่ๆอ่ะครับถึงจะมีออกมา
นำมาแบบว่าขายจริงๆแล้ว
ถูกต้องถูกต้องเรียกว่า
แต่ขนาดเป็นคอนเซปต์มันยังแบบนะพูดจริงๆมันก็
ใช่ ก็น่าสนใจนะจริงๆวันนั้นพี่ลองขับคือแบบเออดีเลยดีดีมากเลยเขาแบบโหดีมาก
ยั่วมา อ่า คิดว่าถ้าวางขายก็ลืมลำ
ก็น่าจะดีครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือน้ำมัน
อืม
ไม่เปลืองนะครับลดโลกร้อน
อ่าจริงจริงจริงเรื่องจริงในเรื่องของการ
จริงจริงจริง zero emission นะ
อ่า รักโลกนะคะ
คันนี้เป็นไงคะสวยไหม
สุดยอดเลยพี่หนิงเอาจริงๆดูเหมือนแบบมีความเป็นเหมือนรถแต่งเลยอะ
ใช่ครับมันคือรถแต่งครับจริงๆเขาเป็น Toyota Yaris Ativ นะครับเป็นซีดานสี่ประตูแต่ว่ามากับตัวชุดแต่งที่เรียกว่า Modelista
อ๋อชื่อนี้คุ้นๆชื่อนี้คุ้นๆ
ก็เป็นสำนักแต่งของ Toyota นี่แหละ
อ่า
อ่าที่เราเห็นกันราคาตัวรถเนี่ยก็อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ว้าว
ราคาชุดแต่งก็อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทมีอะไรบ้างดู
หมายความว่าถ้าบวกกันได้งี้เลย
ใช่นี่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังล้อสิบเจ็ดนี่สปอยเลอร์หลังเห็นไหมแล้วก็โลโก้ Modelista
ว้าวอ๋ออยู่ตรงท้ายรถ
อ่าออกมา ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยจ้ะ
เออสวยไม่ต้องไปคิดเองอะไรเอง
อืม ถูกต้องมา
คือเขาทำมาให้แล้ว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อุ้ย
เดี๋ยวสิ
แหม
ทำอะไรกันครับ สแกนแลกของครับของฟรี
นี่พี่หนิงดูนี่เห็นหรือเปล่า
คือ
ได้ของ
ได้ของ
<laughs> ได้รางวัลคืออย่างนี้พี่ถ้าเรามี
เราเนี่ยเห็นของฟรีไม่ได้เลยนะ
เออ <laughs> ถ้าเรามีตัวนี้ตัวนี้ T-Connect นี่นะ
อ่า
เราจะสามารถแบบว่าก็คือมาสแกนตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ดาวน์โหลดนั่นนี่นู่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาก็จะมีการเก็บแต้มใช้แต้มได้มีส่วนลดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแถมยังมีของที่ระลึกให้ด้วยนะครับผม
อืม อ้าวงั้นไปดิ
จัดดีครับ
เออมาของฟรีเราถนัดอยู่แล้ว
<laughs> แหมเห็นรูปๆคำๆนะคุณกับคันนี้น่ะ
ชอบ
น่ะ ยังไงคะ
Hilux Revo ครับ
อืม
Revo Revo D ครับ Rocco ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องสองพันแปด สี่ประตูแมนๆอย่างเราต้องเวนี้เท่านั้น
แน่แมนๆอย่างเราต้องคันนี้นะคะเหมาะค่ะเหมาะกับคุณอยู่นะจัดสักคันไหมคะ
อืมใบจองอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
อ่าราคานี่ครับล้านสองอ่าล้านสามมีทอนนะหนึ่งสองห้าล้านสามมีทอน
<laughs> ว้า
ใบจองมาเลยใบจองอยู่ไหนใบจอง
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวไปตามมาให้ค่ะ
เอ้าถ้าถ้าถ้าพนักงานขายไม่มาภายในสามวิผมไปซื้อนู่นอยู่แล้วนะ
หนึ่งสองสามอ่ะไป <laughs>
หนึ่ง ไปเร็ว
นี่นี่คันนี้ถูกใจคันเล็กเหมาะกับผู้หญิงขับง่ายถอยจอดไม่กลัวตูดชนใดๆทั้งสิ้น บอกเลยว่าหนูรู้จักดีคันนี้
ชื่อ
เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังคันนี้เป็นยาริสค่ะนี่เขาชื่อสมาร์ทอ่าเป็นรุ่นมีสี่ละตัวไง
อ่าอ่า
อันนี้สมาร์ทนี่รุ่นสมาร์ทราคาก็นี่เลย
อืม
หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเห็นปะผ่อนเดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทสบายๆครับผม
อืม จะบ้าเหรอพูดเป็นลิเก นี่มันราคาชุดแต่ง
อ๋อนี่อ๋ออ่ะอ่ะอันนี้คือชื่อชุดแต่ง
อ่า
อ๋ออ๋องั้นก็หมายความว่าคือถ้าเราเอาชุดแต่งเนี่ยก็ผ่อนเดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทเนี่ยนะ
เพิ่มเข้าไปจากราคารถ
อ่า
อ่าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทจะบ้าแล้วผ่อนรถเดือนหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาท ซื้อให้แปดคันได้ไหม
<laughs> กี่ปีอ่ะกี่ปีอ่ะซื้อกี่ปีผ่อนกี่ปีอย่างเงี้ยร้อยสี่สามอ่ะ
เขาบอกผ่อนหมดเขาเอารถไป
<laughs>
แล้วรู้หมดจริงว่าชุดแต่งชื่ออะไรบ้าง
อ่าจริงครับรู้หมด
มีมีมีกี่รุ่น
มีสามชุดแต่งเขาอะ ชื่อว่าชื่อชื่อว่าอะไรบ้าง มีชิเอโร่รุสโซแล้วก็ อะไรนะชื่ออะไรนะอีกอะ
บอกรู้จริงไง เพรสโต้เพรสโต้
อ่าเพรสโต้
โถ
สาม สามชุดแต่งค่ะ
ขี้โม้ ขี้โม้บอกรู้จริง เอาละครับหลังจากที่เราเดินดูมันหมดแล้วนะครับเราก็มีความคิดว่าอยากจะมีรถสักคันนะครับจากโตโยต้านะครับ
เดี๋ยว อันนี้ tie-in เลย
อ่าไม่ใช่ tie-in ครับอันนี้เราอันนี้คือนี่เลยให้ดูเลยว่า
อ๋อ อ๋อ
ในงานนี้นะครับถ้านี่รถรุ่นนี้ Revo Toyota Cross Fortuner Yaris นะครับ Yaris Ativ ดอกเบี้ยพิเศษรับไปเลย สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อดาว
สุดยอด
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อน สี่สิบแปด เดือน เราก็ที่สำคัญนะครับนี่เห็นไหม ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าเฉพาะกลุ่มนะครับดอกเบี้ยพิเศษไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกันด้วย
โอ้ยไม่ต้องใช้เพื่อค้ำประกันเลยเหรอ
ใช่
อุ้ย
ถ้าอยากรู้อะไรสงสัยอะไรนะครับสงสัยอะไรให้มาที่นี่นะครับ
มาที่นี่มาที่นี่นะคะ
เจอพนักงานขายเดินเดินอยู่โดดล็อกคอลากไปคุยได้เลยนะครับผมรับรองได้ชัดเจนกระจ่างแน่นอน เยี่ยม
เอาละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ บูธโตโยต้าของเราเนาะพาไปดูหลายๆตัวเป็นตัวตึงเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าไง
ใช่ ไฮไลท์ไฮไลท์ของบูธนะครับ
เป็นอ่าหรือว่าบางคันหลายๆคันก็อย่างที่เราบอกเป็น
อ่า
concept car อ่ายังไม่มีขายนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเข้ามาดูนะก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะในงาน
ถูกครับ
Bangkok International Motor Show นะคะครั้งที่
ครั้งที่
สี่สิบสี่ นะจัดขึ้นที่
อ่า
Impact Challenger เมืองทองธานีนะคะมีตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ยี่สิบสอง เลย
ยี่สิบสองถึงสองครับ
อืมนี่ <laughs> เป็นมุกนะคะ
อ่าเป็นมุก
ยี่สิบสองถึงสอง กันเลยนะคะสำหรับบุคคลธรรมดานะก็มีบัตรเข้าราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นแต่ท่านได้รับอะไรหลายๆอย่างเนาะเป็นรถหลายๆคันที่ก็ยังไม่มีวางขายแล้วก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง iAMCAR Channel ด้วยนะครับวันนี้เราสองคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย